สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะ สวัสดีครับ ก็จะมา อัปเดตนะครับนะ เรื่องป่าไม้ครับ เอฟ ซี ครับนะ มาอัปเดตเรื่องป่าไม้ครับ ผมได้คุยกับท่านท่านอ่า ได้คุยกับท่านผอนะกันนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน มันมีหลายผอนะครับ ให้ไปเดาเอาเอง นะครับ อัปเดตเรื่องคดีป่าไม้ นะครับนะ ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวท่านจะตามเรื่องให้พี่ครับนะ เดี๋ยวท่านจะตามเรื่องให้ นะครับ ท่านไหนไม่รู้นะพี่ครับนะ เอาเป็นว่าเป็นนิทานนะ เป็นนิทาน ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะตามเรื่องให้ทุกคนนะครับนะ ตอนนี้ นะครับ ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนนะครับ การ รวบรวมรวบรวมเรื่องราวต่างๆ แล้วก็จะส่งกลับมา ทางกรมก็จะส่งกลับมานะครับ ตอนนี้ทางกรมก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ เราก็ <coughs> นะครับ รอผลนะครับ รอ นะครับ ผมก็ได้ตามเรื่องตลอดเวลาที่ครับ ไม่ให้ผมไม่ตามเรื่องนะ ผม <coughs> ผมตามเรื่องตลอดนะครับนะ ผมตามเรื่องตลอด ไม่ใช่ผมไม่ตามนะครับ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้เจ้าเจ้าที่เขาได้ ได้ทำงานนะครับนะ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะนิ่งดูดาย เอฟ ซี หลายคนเนี่ยเดี๋ยวก็เรื่องเงียบเรื่องเงียบ เพราะฉะนั้นคือก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจครับ เดี๋ยวไม่อัปเดตเดี๋ยวก็จะหาว่า เออร้องเรียนคอนเทนต์อีก โดนอีก นะครับ โดนอีก เพราะฉะนั้นครับนะก็อัปเดตให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้เข้าใจนะครับนะ ว่า ตอนนี้เรื่องนะครับนะ อยู่ใน ขั้นตอน อยู่ในขั้นตอนนะครับ อยู่ในขั้นตอน นะครับ ในการตามเรื่องอยู่ทุกคนก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมก็จะตามเรื่องให้ ให้เต็มที่แหละนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากตามเรื่อง นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยเรื่องเงียบ คือคนมันทำผิดอ่ะ มันต้องรับผิด เอฟ ซี นะครับ คนมันทำผิดมันจะปล่อยให้ลอยชายได้ไง ถูกต้องไหมครับ เอฟ ซี คนผิดอ่ะมันต้องรับผิดอยู่แล้ว โอ้หายจอดไปได้ครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นนะ เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวล อะไรเลยนะครับ ปล่อยให้เวลามันทำงาน ปล่อยให้กรรมมันค่อยๆทำงานครับนะ นะครับ ปล่อยให้กรรมมันค่อยๆทำงานนะครับ เพราะว่าเรื่องมันถึงกรมใหญ่แล้วล่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ ไม่ต้องห่วงนั่นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องมันถึง นะครับ เราก็ต้องปล่อยสิครับปล่อยให้เป็นที่ของเจ้าที่ครับแต่ว่า ผมได้ติดต่อไปทาง ทางกรมป่าไม้แล้วนะครับนะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านตามเรื่องให้ ครับท่านก็รอรอหนังสือกลับมา ท่านรอหนังสือกลับมาจากกรมนะครับแล้วก็ข้อสรุปยังไงเดี๋ยวท่านก็จะทำตามขั้นตอนนะครับทุกคน ทำตามขั้นตอนอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ ได้ติดตามกันไม่ต้องห่วงครับ เอฟ ซี ครับของเราเนี่ยเราเชื่อมั่นในหลักฐานของเรา หลักฐานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะ นะครับหลักฐานเราค่อนข้างที่จะเป๊ะ และค่อนข้างที่จะ แน่นแน่นพอ ที่สามารถจะเอาเรื่องได้ครับนะแน่นพอที่สามารถจะเป็นเป็นเรื่องได้ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปกังวลนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ไป ครับเพราะว่าเรื่องมันถึงเจ้าที่แล้วแหละทุกท่านก็ไม่ต้องไป ว่ามันจะรอดไหมมันจะอะไรไหม ซึ่ง มันไม่รอดหรอกครับไอ้แปลงแรกก็ไม่รอดแน่ นะไอ้แปลงแรกเนี่ยไอ้แปลงไอ้แปลงอ่า แปลงแรกไอ้แปลงเปล่าเปล่าหวายเนี่ยในทางเรื่องนี้นะครับผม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 เชื่อว่าไม่รอด นะไอ้ฟรี ผมเชื่อว่าไม่รอดแน่ นะครับ แล้วก็ แปลงของช่างวอเนี่ยติดป้ายแน่ นะแปลงของช่างวอติดป้ายแน่ นะครับถ้าแปลงของช่างวอเนี่ยมันคลาสสิกคอชก็ ดำก็งานยาบอะนะดำงานยาบเลยแหละ ผมบอกให้ว่าดำงานยาบเลย ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรเนาะ ไม่อยากให้ทุกคนไม่ไม่ต้องไปกังวลอะไรให้ ว่าไปตามขั้นตอน นะครับว่าตามขั้นตอนใครทำผิดต้องรับผิดไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายสิครับ นะครับไม่ต้องไปสนใจคนทำผิดมันก็ต้องรับผิดแน่นอนนะครับเรื่องป่าไม้ก็อัปเดตให้ฟรีเขาเขาเข้าใจคร่าวๆเนาะ เรียนให้ฟรีเข้าใจคร่าวๆว่าไม่ต้องไปกังวลครับคือ ไม่รอดแน่นอน นะครับ ก็ว่ากันไปครับผิดก็ว่าตามผิดนะครับคุณ เป็นคนสาธารณะนะครับคุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมไม่ใช่ไปซื้อที่ป่าสงวน นะครับไม่ใช่ไปซื้อที่ป่าสงวนแล้วก็ไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายไม่ใช่ อย่าไปทำ นะครับ อย่าไปหาเงี้ยอย่าไปหาทำนะครับคุณเป็นคนสาธารณะซึ่งประชาชนเขาจับตามองอยู่แล้ว ในเมื่อประชาชนจับตามองแล้วก็ควรก็ควรจะทำหน้าที่ของเราดีที่สุดไม่ใช่ไปทำแบบ ไม่ใช่นะครับอย่าอย่า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสำคัญนะครับผมเชื่อว่าเจ้าที่ต้องต้องทำงานตรงไปตรงมาแน่นอนทุกคนไม่ต้องไปกังวลนะครับนะ ไม่ต้องไปกังวลก็เลยมาอัปเดตให้พี่ฟังครับพูดบ่อยๆก็เบื่อนะครับเรื่องป่าไม้เนี่ยครับ นะก็ตามนั้นนะครับนะก็ตามนั้นเดี๋ยวผมกลับไปผมจะขึ้นไปกรมอีกทีนึงนะครับไปตามที่กรมอีกทีนึงแล้วอย่าไปจี้มากสิครับให้เจ้าที่เขามีเวลาทำงานบ้างครับนะ ผมคิดผมคิดอย่างนี้นะผมคิดว่าผมไม่อยากจี้มากครับเพราะว่าให้เจ้าที่ทำตามขั้นตอนเขาไปนะครับ จี้มากมันทำให้เรา เครียดเปล่าๆนะครับเครียดเปล่าๆนะครับ เรื่องมันถึงนี้แล้วก็ปล่อยให้เจ้าที่เขา จัดการไปนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจกันครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะวันนี้ผมก็มาที่ภูธรนะครับนะอืมมาที่ภูธร ก็ว่ากันไปครับอัปเดตเรื่องป่าไม้ นะครับแต่ผมเชื่อทุกคนก็เชื่อทุกคนก็คงจะเห็นหลักฐานในช่องชาละวันนั่นแหละ หลักฐานในช่องชาละวันอ่ะคนที่มีความรู้คนที่รู้เรื่องคดีเรื่องกฎหมาย เอฟ ซี เรื่องป่าไม้เนี่ย เอฟ ซี บางคนเขาเก่งนะ เอฟ ซี บางคนที่มันต้องต้องบอกเลยว่าเก่งเก่งมากๆเลยนะที่ ที่สามารถรู้บางคนดูแล้วรู้เลยว่าผิดตรงไหนผิดตรงไหน เอฟ ซี บางคนก็ทักมาว่าเนี่ยทำงี้นะทำงี้นะทำอย่างนี้นะเออมันก็จริงนะ เอฟ ซี บางคนเขาอยู่ในป่าไม้ก็มีนะ เอฟ ซี บางคนก็เก่งนะ เอฟ ซี บางคนมีสามีอยู่ในป่าไม้ก็มีกรมป่าไม้ก็มี นะครับเออมีจริงๆนะผมงงนะแต่เขาไม่เปิดตัวนะเขาเป็น เขาเป็นอ่า พลังเงียบนะเขาเป็น เอฟ ซี พลังเงียบเขาไม่เปิดตัวอะไร นะครับ แต่เราก็ก็มองออกแหละเราก็พอที่จะมองมองออกนะ เอฟ ซี นะก็ เรื่องป่าไม้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะนะได้คุยกับท่านผอแล้วนะครับเรื่องป่าไม้ไม่ต้องกลัวครับนะเราก็รอฟังข่าวดีได้เลยนะครับ รอฟังข่าวดีได้เลยครับคนเราครับไม่สามารถหนีกรรมตัวเองได้ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดทุกคนนะครับ ไม่มีใครที่จะไป อยู่เหนือกฎหมายได้แล้วครับนะให้มันมีปีกให้มันเส้นใหญ่ก็ไม่รอดนะครับเทวดาก็ไม่ช่วย นะครับคดีนี้เทวดาก็ไม่ช่วยนะครับอืมเทวดาก็ยังเอาตัวแทบไม่รอดนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจนะพี่ครับนะก็คลิปนี้คงจะประมาณนี้ครับพี่ครับนะสวัสดีครับ